อนตอนเช้าๆแสงเงินแสงทองกำลังมานะคะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายภรณ์ชาแนลนะคะ ตีห้าสามสิบเจ็ดนาที พี่พรไลฟ์ที่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะคะ เพื่อนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาให้ชม ถ้าใครเบื่อบอนแดงทุกคน อันนี้คือลูกไม้พี่พรนะคะ น้องสวยมากสีเขียวเหนียวซับแล้วก็ป้ายด้วยนะคะเพื่อน เป็นไม้เมล็ดลูกของนกยูงลำแพนอีกต้นนะคะ ทุกคนน้องสวยมาก สวยจริงๆ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรหน่อยเด้อจ้า <laughs> สวัสดีเด้อจ้า พี่พรขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง ยายภรณ์ชาแนล สวัสดีแม่ สวัสดีจ้า <laughs> อรุณสวัสดิ์แม่ วันนี้ วันนี้ขอให้เป็นวันดีๆ เงินไหลนองทองไหลมานะคะแม่นะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้สุขกายสุขใจ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แบ่งปัน บอนสี พระแสงดาบคาบค่ายทุกคนสวยสวย ใครเคยเห็นไหม พระแสงดาบคาบค่าย มณีมนตรา อันนี้เป็นบอน เป็นบอนกระดูกใบไผ่ใบหอกนะแม่ มณีมนตรา สวยมาก เป็นบอนทางใต้ ที่เขาเลี้ยงกัน ขายดีมาก ตอนหนาวๆเนี่ยเขาไม่เคยหยุดไลฟ์เลย ยกขึ้นต้นไหนก็มีคนรับ คนรับ คนรับ หนูก็อยากได้มาประทำแนว <laughs> มาทำพันธุ์ แล้วก็ศิวาลัยอีกต้น ศิวาลัย โทร ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด สามสองห้า โพสต์เลย สวัสดีน้องหนูเวียง อรุณสวัสดิ์จ้า วันนี้ขอให้เป็นวันดีๆ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้สุขกายสุขใจจ้า ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวใส่บาตรเด้อทุกคน <laughs> พี่พรมีลูกสะใภ้นึ่งให้เด้อมีบุญ มีบุญมีบารมี ถ้าทุกคนมีลูกเยอะ แต่ก็ไม่มีใครทำมาหาสู่กินได้มีแต่ไปทำงานไกลๆนะทุกคน แต่พี่พรเนี่ยจะไม่ให้ลูกไปทำงานที่ไกลนะ เรียนจบทั้งสองแต่ก็ให้มาอยู่บ้านเพื่อนๆ ลูกชายพี่พรจบวิศวะนะทุกคน มสุรนารี ลูกสาวพี่พรจบเทคนิคการแพทย์นะ แต่ไม่ให้ไปทำงานมาอยู่บ้านนี่แหละ <laughs> มาเลี้ยงบอนสี <laughs> มาเป็นชาวนาชาวสวนนี่แหละ ก็เรามีลูกน้อยก็เลยไม่อยากให้ลูกไปไกล ทักไลน์ ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด สามสองห้า หรือ สุคาลเดียม สุคาลเดียม เมื่อก่อนชื่อช่องยายภรณ์ชาแนลนะแล้วนี่มีมิจฉา แอบอ้างก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ มันจะเปลี่ยนตามหรือเปล่าไม่รู้ สุคาลเดียม โอ้เยอะนะทุกคน มิจฉาเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวดูก่อน ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสามสองห้า สุคาลเดียม ถ้าพิมพ์ผิดก็ปักหมุด ผิด โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายภรณ์ชาแนลนะคะ เพื่อนๆตอนเช้าๆเนาะ วันนี้พี่พรไลฟ์ที่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้บอนสีก็ทักไลน์เบอร์ที่พรปักหมุดเนี่ยนะคะ ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสามสองห้า หรือไม่ก็ทักเพจ สุคาลเดียมนะคะเพื่อน เพจ Facebook สุคาลเดียม ภาษาอังกฤษ S U C A R L A D I U M นะคะเพื่อนสุคาลเดียม และทีนี้ถ้าใครไม่สะดวกโอนก็ยินดีเก็บปลายทางนะคะ ไปกับปนไทยนะคะเพื่อนๆ ถ้าขอร้องเนาะทุกคน ถ้าพี่พร กำลังไลฟ์สดอยู่แบบนี้อย่าเพิ่งโทรมานะคะ อดเอาให้พี่พรลงไลฟ์ก่อนค่อยโทร ถ้าโทรเข้ามาแล้วเสียงจะหายนะคะ เพื่อนๆ เสียงจะหายหายไปเลยเสียงหาย ถ้าพี่พรไปถ้าพี่พรเข้าไปรับมันจะเสียงหายเลยนะคะเพื่อนก็ต้องเริ่มใหม่ขึ้นใหม่ เริ่มใหม่นะคะ หรือถ้าโทรมาแล้วพี่พรไม่รับสายก็อย่าน้อยใจนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเข้าไปรับสายแล้วเสียงหาย ถ้าตอบ ตอนเช้าจะได้ดูทุกวันแล้วตื่นแต่เช้าใช่ไหมแม่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เตรียมตัวนึ่งข้าวใส่บาตรด้วยนะแม่เด้อ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะมา ฝนยังไม่ตกตกข้างหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ตก <laughs> ร้อนอากาศจะร้อนๆสักหน่อยนะแม่นะดูไปด้วยกันนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ พี่พรเองนะทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่ตู้พ่อโซนแม่โซน เสียงรถอะไร <laughs> ถ้าภาษาสกลนครพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่ตู้พ่อโซนแม่โซนนะคะ <laughs> คือใหญ่สุดแล้วแม่ใหญ่นี่คือใหญ่สุดแล้วแม่ใหญ่จะไปใส่มาเห็นบ่พ่อใหญ่จะไปใส่มาตัวคนอีสาน ถ้าเรียกพ่อใหญ่นี่คือใหญ่สุด แม่ใหญ่ก็คือใหญ่สุดในบ้าน ถ้าฝ่ายทางพ่อก็พ่อปู่แม่ย่าอะไรประมาณนี้แหละทุกคน ต้นนี้ลูกไม้พี่พรนะคะลูกของนกยูงลำแพนนะทุกคน น้องอยู่ในกระถางแปด ต้นนี้กระถางนี้มีสามต้นจากเมล็ดเม็ดเดียวนะทุกคนเม็ดเล็กๆถ้าเม็ดผักกาดนะขึ้นมา แล้วก็มาแตกหน่อเร็วมากสวยเหมือนกันทั้งสามต้นเลยทุกคนก็เป็นหน่อ ก็ต้นพี่ก็ต้นพี่ก็เป็นเม็ดใหญ่ ก็เป็นเม็ดเนาะถัดจากนั้นก็จะเป็นหน่อเขา ขึ้นมาสวยมาก สีเขียวเหนียวซับนะทุกคนแล้วก็น้องไม่ใช่เขียวเฉยๆนะน้องป้ายด้วยแล้วก็มีเม็ด นะคะทุกคนใครอยากได้ อันนี้คือหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะลูกนกยูงลำแพนที่พี่พรบอกว่านกยูงลำแพน เป็นไม้ที่ ผสมแล้วให้ลูกดีอยู่ไหนเหรอว่าจะเอามาให้ชมอยู่เอามาแบ่งด้วย <laughs> อยู่ไหนเนาะ นกยูงลำแพนพี่พร ต้นนี้ใครอยากได้นะเพื่อนๆสวยๆอย่างนี้นะคะสวยๆอย่างนี้ พี่พรส่งให้ทั้งกระถางนะคะทุกคนหนึ่งเดียวในโลกนะไม้เมล็ด พี่พรแบ่งสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะทุกคนต้นนี้สวยมากใครเอาไปไม่ผิดหวังนี่ขนาดหน่อใหม่ขึ้นมายังป้ายเลยทุกคน ต้นนี้เป็นหน่อใหม่นะเนี่ยเล็กๆนะ ต้นนี้เป็นหน่อใหม่ยังป้ายเลยนะคะ แล้วก็สามหน่อพี่ก็คือป้ายทุกใบ พี่พรว่าสวยลงตัวนะต้นนี้ สีเขียวเหนียวเหนียวซับนะคะเพื่อนแล้วก็ป้ายด้วย น้องกาญจนาสวัสดีค่ะพี่พรฝนตกบ่จ้าบ่ตกเลยจ้าบ้านพี่พรบ่ตกเลยจ้า สวัสดี บี เค นะคะสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านต่อต่อเนาะ โอเคนะคะขอบคุณมากเข้ามาแล้วช่วยเข้าจอเข้าใจกดไลค์กดแชร์พี่พรหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็จับไม้จับมือจูงแขนกันกลับบ้านได้ด้วยนะคะ แม่สงกรานต์จะไปขอนแก่นไปเก็บค่า เอาข้าวมากินไปเก็บค่านาบ่เอาข้าวมากิน <laughs> เลยมาสกลนครนะแม่เดินมาคำชะโนดบ้านหนูน่ะอยู่ใกล้ๆคำชะโนด สงกรานต์ ผ่านมาป้าดเป็นเจ้าของหน้า เนาะแม่ ต้องต้องไปดูดูไปบ่อยๆเด้อเดี๋ยวเขาเอาฟรีเด้อ <laughs> เห็นไหมเห็นบ่อันเขาเจ้า บ่ไปจักเที่ยหลายไปปลูกต้นไม้ปลูกหยังใส่เขาก็ สิทธิ์ครอบครองได้ซุมื้อนี่คนมันเก่งเด้แม่เอ้ย สวัสดีเด้อจ้า เพื่อนๆต้นนี้สิริมงคลดีสวยเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ทุกคนมีหัวพร้อมผ่า อยู่ใกล้ๆยกขึ้นก่อน สิริมงคลดีเป็นไม้สวยมีหัวพร้อมผ่าแล้วเด้อค่ะ พี่พรขอแค่เจ็ดสิบบาทนะทุกคนใครอยากได้ สิริมงคลดี เนี่ย ชื่อก็ดีนามก็เพราะไม้ก็สวย น้องอยู่กระถางห้านิ้วครึ่ง มีหัวพร้อมผ่าแล้วเด้อจ้าเจ็ดสิบบาท สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะเจ็ดสิบบาทเด้อจ้าสิริมงคลดีเอาน้องกาญจนารับบอกโอโอเคจ้าน่ารักได้นี่ กว่าจะกัดสี ไม้สองพศแล้วโอเคจ้า ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเอานี้ไปด้วยไหมพี่พรให้ห้าสิบบาท นารีบุรพาเป็นไม้สวยก้านแข็งใบหนาสีชมพูหวานแววเด้อนี่เด้อ ห้าอุ้ยแม่พี่พรน่าจะเอาไอ้นั่นมาปักเนาะ ปากกากับมันเขียนชื่อ ห้าสิบบาทได้จ้า น้องลำไยสวัสดีจ้า สวัสดีเป๊ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่พรอยู่สกลนครนะคะ อยู่สกลนครเด้อห้าสิบบาทนะคะนี่ถ้าใครยังไม่มีนารีบุรพานี้เป็นไม้สวยนะ เป็นไม้สวยเด้อจ้า อันเพื่อน แต่ก็ดีดี พี่ซื้อมาตอนหนาวหนาวทุกคนตอนหน้าหนาวพี่พรก็ไปเฝ้าเพื่อนเขา <laughs> เฝ้าทั้งวันแย่งกันมากนี่พี่พรมี แรงบันดาลใจอยากจะเลี้ยงไม้แนวนี้ทุกคน เป็นไม้ของเพื่อนทางใต้นู่นแถวแถวสตูลแถวแถวฝั่งนู้นแหละทุกคนเขาทำไม้เยอะนะ ตอนที่เขาเอานำเข้าจากอินโดก็จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่เอาไม้เข้ามาเยอะกว่าเพื่อนพี่พรเคยไปนะคะทุกคนไปหาไม้นี่แหละ อันนี้ก็ซื้อกับเพื่อนทางใต้ ซื้อมาตอนหนาวๆเขายกขึ้นต้นไหน ขอแต่บอกราคาแล้วก็แย่งกันเอฟเลยทุกคน ต้นนี้น้องชื่อว่ามณีมนตาแต่ก็ดีดีพี่พรซื้อมาทำพันธุ์เนาะ แต่ถ้าใครอยากได้พี่พรก็จะแบ่งอยู่นะคะทุกคนน้องหน่อขึ้นมาเยอะ เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งเด้อจ้าใครอยากได้ มีหน่อเยอะสวยเนี่ยเป็นไม้แตกกอดีทุกคน น้องชื่อว่ามณีมนตรามีกอเดียวกระถางเดียวได้จ้าถ้าใครทักคนนั้นได้เจ็ดร้อยห้าสิบ มณีมนตรา เอามาให้ชมเฉยๆทุกคนเจตนาก็ไม่ได้เอามาขายหรอกต้นนี้ <laughs> แต่ถ้ามีคนซื้อก็แบ่งนะคะแต่ถ้ามีคนซื้อก็แบ่งเจตนาเนี่ยอยากจะทำสักไร่สองไร่เหมือนเพื่อนเว้ยเขาทำเป็นไร่เลยนะทุกคนเขาจะไม่ คือทำตู้ใหญ่ๆเรียกว่ากระโจมใหญ่ๆมุงหลังคาพี่พรถามเขาใช้สแลน สองสองร้อยไมครอนนะทุกคนได้หลายปีเขาว่าประมาณเจ็ดแปดปีห้าหกปีขึ้นอะสแลนมุงนะนะทุกคนมุงหลังคาไม่ให้เวลาฝนตกไม่ให้ฝนตกลงมาโดนใบบอน เขาใช้สแลนสองร้อยไมครอน เขาว่าอยู่ได้ประมาณสักห้าปีกว่าๆหรือถ้าเอาร้อยห้าสิบไมครอนนี้ก็จะถูกลงหน่อยนะคะทุกคน มุงทำเหมือนหลังคาบ้านนั่นแหละ แต่ใช้พลาสติกมุงนะคะทุกคน พี่พรอยากจะได้เนี่ยแรงบันดาลใจ คือหน้าหนาวใบเขาไม่ยุบทุกคน หรือเขาจะยุบหรือเปล่าไม่รู้เขาก็ถอนถอนถอนเนาะถอนหอดตุ้มนั่นแหละ พี่พรก็ซื้อมานี่มาบูรณะขึ้น ก็สวยนะเพื่อนๆนี่ถ้าใครซื้อไม้กับพี่พรไปเนี่ย ถ้าไม้ไม่สวยนี่ดูตัวอย่างเลยขนาดพี่พรซื้อกับเขามาในลักษณะห่อตุ้มนะทุกคนห่อตุ้มคือใบเก่าไม่เหลือสักใบแล้ว อันนี้คือมีแต่ใบใหม่ที่งอกขึ้นมาทั้งหมดนะเพื่อนๆเนี่ย มีแต่ใบใหม่ที่งอกขึ้นมาทั้งหมด พี่พรเอากับเพื่อนมาพี่พรก็มาใส่กระถาง ดินใบก้ามปูหมักของพี่พรนี่แหละ สวัสดีนะคะพี่คุจาสวัสดีจ้าเพิ่งขึ้นมานะพี่คุจาเนี่ยนี่น้องอยากได้ไม้แนวนี้สักไร่สองไร่เนี่ยพี่ ซื้อมากับเพื่อนทางภาคใต้ ไปเฝ้าเขาตอนหนาวๆเราไม่มีไม้ <laughs> เราไม่มีไม้ไปเฝ้าไลฟ์เพื่อนก็เลยซื้อมานะคะมณีมนตรา ถ้าใครอยากได้นะทุกคนเจ็ดร้อยห้าสิบพี่พรให้ไปหมดเลย ให้ทั้งกระถาง มาเลี้ยงใหม่ รับรองมีหัวเนาะทุกคนหน่อขึ้นมาเพียบเลยนะคะ ใบเก่าไม่เหลือสักต้นเจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ใครสนใจขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณนะพี่คุณจา ตอนนี้น้องน่ะกำลังคิดคิดยังไงกับต่อต่อเพราะว่าน้องเคยแขวนตะกร้า แล้วทีนี้เขาก็อยากให้เราแขวนตะกร้า แต่เราก็ไม่อยากแขวนละ เอาตามที่กำลัง สวัสดีน้องพี ขอบคุณนะคะ ที่เข้าใจให้รัวๆนะน้องพี ขอบคุณมากๆเป็นน้องชายที่น่ารักมาก แวะมาให้กำลังใจตลอด <laughs> โอเคนะคะ ต้นนี้พระแสงดาบคาบค่ายนะคะ เพื่อนพี่พรก็เลี้ยงตั้งแต่เล็กเหมือนกัน นี่น้องกาญจนารอเอาลูกเขานะ <laughs> รอเอาลูกนะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามน้องนัทนันนันนันทยา นันทยาเนาะน้องนันทยา ขอบคุณนะคะ ต้นนี้พระแสงดาบคาบค่ายนะเพื่อนดู เนี่ยพี่พรชอบชอบทุกคนก้านแข็งแล้วก็ดูใบหนายาวด้วยนะ แต่เขาก็สมดุลกับก้านเขา พี่พรแบ่งไปแล้วต้นหนึ่งเนาะไปอยู่กทมละสวยมากทุกคน เขาใบยาวมากเนี่ย ดู พี่พรว่าเขายังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็กำลังจะสวยเนี่ยทุกคนกำลังจะสวยดูใบเขา น่าจะยาวศอกหนึ่งของพี่พร แล้วก็มีขอบหยัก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 นี่แหละแรงบันดาลใจ อยากจะทำสักไร่สองไร่ทุกคน <laughs> กระถางนี้ถ้าใครอยากได้พี่พรก็แบ่งนะทุกคนคือมีหัวพร้อมผ่านะคะ คือมีหัวพร้อมผ่าเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากันเพื่อนๆเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากันไม่ได้เจตนาเอามาขายนะทุกคน แต่ถ้ามีใครอยากได้พี่พรก็ให้ เจตนาก็คือจะเอามาผ่าทำจำนวนนั่นแหละ ยังไงเพื่อนถ้ายังไงก็รอนะพี่พรเอามาโชว์ไว้ก่อนเอาแม่พันธุ์มาโชว์สวยไหมน้องพีนี่แหละพี่พรอยากเลี้ยงแบบนี้ เห็นเพื่อนทางใต้เขาเลี้ยงเวลาหน้าหนาวเขามีไม้แบ่งไม้ทางเราจะยุบ หรือมันเป็นเพราะอากาศหรือเปล่าไม่รู้นะนะคะ แต่พี่พรก็ชอบเป็นไม้สวย แต่เขาก็ก้านแข็งจริงนะก้านแข็งใบหนาเท่าสับปะรดเลย <laughs> เหมือนต้นบักนัดบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้องเนี่ย เหมือนต้นสับปะรดบ้านเราเลยเหมือนใบบักนัดนะนะเนี่ย แข็งเป๊กเลยทุกคน เหมือนกันกับพญานครศรีธรรมราชพี่พรชอบชอบเพื่อนๆเนี่ย ชอบจริงๆ ไม่ผิดหวังทุกคน ตอนพี่พรเอามาหน้าตาไม่แบบนี้นะ หน้าตาเขาก็จะเขียวๆเอาแบบเอาแบบลุ้นเลยนะคะ ก็เราไม่เคยเห็นต้นจริงเนาะมาแบบเขียวปีเล็กๆนะคะ เรามาเลี้ยงเอามาแบบลุ้นแบบเดาใจเลยว่าเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคน พอมาเห็นแล้วโอ้ไม่ผิดหวังทุกคน ถ้าใครยังไม่รับตอนนี้ก็รอรอลูกนะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่พรจะเริ่มผ่า สิ้นเดือนเมษาตอนนี้ยังไม่ว่าง <laughs> สวยมาก ชอบค่ะที่อดใจไว้ก่อนพี่ <laughs> ใช่ไหมน้อง <laughs> น้องเขาสวยจริงเนี่ย รอรอรอลูกเขาพระแสงดาบคาบค่ายนะ พี่พรว่าสีเขาน่าจะเต็มกว่านี้อีก แล้วก็จะยาวไปกว่านี้อีกนะคะ ดูไม้ต้นอื่นไปก่อนก็ได้ อันนี้เอามาโชว์เฉยๆเอามาโชว์เฉยๆอ้าวเอาต้นนี้เบาๆเลี้ยงง่าย ๆ ต้นนี้บันดาลทรัพย์ไหมทุกคน ถ้าไม่บันดาลทรัพย์ก็ต้นนั้นเด้อบ่าวแอดหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าไหว้งามๆเหมือนกันนะคะ เป็นไงบ้างบ่าวแอด น้องสาวปังมากเนาะแตกไปสี่สิบล้านเหรอ โอ้ยออนซอนออนซอน สาวการบ้านนา แตกไปสี่สิบล้านแล้วทุกคน ถ้าใครมียอดวิวแตกหลักล้าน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 นะทุกคน รวยเป็นรวยเลย <laughs> รวยเป็นรวยเลย <laughs> รวยเป็นรวยเลย เมื่อวานนี้บ่าวแอด พี่พรน่ะก็ทำคลิป เออเพิ่งได้ คลิปเดียวสามหมื่นกว่า เออ มันก็จริงนะ เราตอนเราต้องตั้งใจทำได้ผู้ติดตามวันเดียวเมื่อวานในร้อยกว่า อืมก็ถือว่าโอเคอยู่ <laughs> ก็ติดก็ตามเมื่อก่อนก็มัวแต่ขายบอนสี และและอย่าใครเล่นหลายแพลตฟอร์มอย่าแชร์จากบ้านแดงไปหรือแชร์จากตอตอไปตรงนั้นนะ ใครไปฟังพี่ๆเขาที่เขาพูดก่อนว่าทำคลิปเดียวหากินทุกแพลตฟอร์มนะไม่ใช่เลย เมื่อก่อนพี่พรฟังมาก็ทำตาม สแปมทั้งหมดเลยนะบ่าวแอดของใครก็ของใครไปเลย ค่ะขอบคุณค่ะ เราต้องเจอกันละเนาะคนโซเชียล <laughs> ไปไหนก็ต้องเจอกัน <laughs> เมื่อวานในผู้ติดตามร้อยหนึ่งเลย คลิปก็ไหลขึ้นไปสามหมื่นดีใจมากทุกคนเมื่อไหร่จะขึ้นล้านเนาะต้องขึ้น ทุกคนต้นนี้บันดาลทรัพย์นะ ถ้าไม่ใช่บันดาลทรัพย์ก็เพชรภูพานนะคะ จ้ากำลังกำลังจะปังเมื่อวานนี้ได้ผู้ติดตามร้อยหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปสามหมื่นเออดีใจมากเลยนะคุณ ก็รอรอเห็ดออกอีกพี่พรไปเก็บเห็ดที่ป่า <laughs> ไปเก็บเห็ดที่สวนตัวเองนะเดี๋ยวรอยอดวิวหลักล้านกับเห็ดละโงกนี่แหละพูดแล้ว <laughs> ความปรารถนาเนาะทุกคน ทุกคนก็ต้องมีหวังเนาะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆบันดาลทรัพย์ถ้าไม่ใช่บันดาลทรัพย์ก็เพชรภูพานนะเพื่อนๆพี่พรผ่าพร้อมกันตอนเล็กมันจะคล้ายกัน พี่พรให้ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องถ้าใครอยากได้นี่ นะคะให้ห้าสิบบาทเด้อจ้า สวยนะทุกคนเป็นบอนกระดูกคล้ายๆกับสิริมงคลดีน้อง น้องเอ กาญจนาเอาไหมเอาไปคู่กันกับไอ้นี่สวย กับสิริมงคลดีนะอ่ะพี่พรตั้งตรงไหนล่ะ เนี่ย เอาไปคู่กันกับสิริมงคลดี แม่อยู่บ้านนาศรีนวลสกลนครแม่นจ้าบ่าวแอด แม่อยู่บ้านนาศรีนวลเจริญศิลป์ ใกล้ๆคำชะโนดนั่นแหละ ห้าสิบบาทนะคะนี่ห้าสิบบาท สนใจทักได้เลยเด้อจ้า นางพริ้วพี่พรก็ให้ห้าสิบบาทนะคะทุกคน นางพริ้วก็ให้ห้าสิบบาท ขอบคุณที่ติดตามนะคะอ่ะอ่านว่ายังไงเนาะน้องชัย อนุชัยไหมถ้าพี่พรอ่านผิดก็ขออภัยนะคะขอบคุณมากๆนะคะอนุชัยเข้าจอเข้าใจพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย ต้นนี้นางพริ้วนะคะเพื่อนพี่พรก็ให้ห้าสิบบาทนะมีหัวพร้อมผ่านนะทุกคนเป็นไม้สองพศแล้ว ห้าสิบบาทถูกมากรับนางพริ้วแม่เออน้องกาญจนารับเนาะเขียนไว้ด้วยเด้อน้องกาญจนาพี่พรลืมเดี๋ยววันหลังพี่พรจะเตรียมปากกามาด้วยเขียนชื่อปักลงเลย ห้าสิบบาทเด้อจ้า ใครอยากได้มีอีกนะคะเพื่อนๆนางพริ้วเนี่ยพี่พรมีเยอะ ห้าสิบบาท โวเคโนต้นนี้สวยมากทุกคนเป็นแม่พันธุ์นะคะ เออโวเคโนแหละคงไม่ใช่ศิลาเพชรหรอกเนาะทุกคน ฮะมันจะเป็นศิลาเพชรทำไมน้องแดงสวยแถบป้ายด้วย คิดว่าโวเคโนแหละทุกคนไม่ใช่คิดแหละก็จริงๆแหละ เพราะว่าศิลาเพชรเขาไม่ป้ายต้นนี้สวยมากมีหัวพร้อมผ่านะคะแม่พันธุ์เป็นแม่เป็นแม่พอเป็นแม่พันธุ์เลยพี่พี่กาญจนาสวัสดีครับค่ะ ค่ะน้องบ่าวแอดสวัสดีเนาะน้องกาญจนาไปทักทายน้อง พี่บ่าวแอดด้วยก็ได้เด้อเพื่อนทำช่องด้วยนะคะเผื่อใครอยากทำช่องเราก็จับไม้จับมือมีเพื่อนกันนะคะช่วยกันสนับสนุนกันเราก็จะได้รู้จักกันเนาะบ่าวแอดเนาะหลายปีแล้วเราก็ยังช่วยกันอยู่ หลายปีแล้วเราก็ยังช่วยกันอยู่ สวัสดีจ้าซัมซุงเออ่าวอ่าวนางผิว ต้นหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ต้นหนึ่งที่อยู่ในกระถาง ที่คุณถืออีกต้น ต้นไหนนะ แม่ เอานางผิวตอนที่หนึ่งอ๋อ ทำละครเหรอทำละครพูดทำช่องเกี่ยวกับละครพูดเหรอ เอ เอสิบ ขอเอฟกระถางนี้ด้วยเท่าไหร่คะ ต้นนี้เหรอต้นนี้ มีมีหัวพร้อมผ่านะ โวเคโนไม้สวยพี่พรขอเจ็ดสิบบาทด้วยจ้า ถูกมากไม้อดีตเคยเทพเคยแลนะคะ ไม้อดีตเคยเทพเคยแลพี่พรขอเจ็ดสิบบาทจ้า ต้นนี้ สนใจทักได้นะคะ อย่าลืม และน้องกาญจนาสวัสดีบ่าวเอ็ดด้วยเด้อจ้า กระถางที่คุณถืออีก ต้นนี้เหรอ ใช่ไหมน้อง เอ สิบ เนี่ย ต้นนี้เจ็ดสิบบาทจ้าโวเคโน ต้นนี้ห้าสิบบาทบันดาลทรัพย์ นะคะ ก็คุ้มอยู่นะ เจ็ดสิบกับห้าสิบนี่ค่าส่งห้าสิบบาท ก็เป็นร้อยเจ็ดสิบบาทนี่ได้ไม้คู่นี้ไปเลี้ยงนี่โอเคมากเลย